มีหลาย ๆ ประเด็นที่น่าคุยกันแล้วก็กลายเป็นข่าวครับสำหรับ DCU นะครับ เรื่องแรกเอาเรื่องใหญ่ก่อน เพราะว่า ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับนักแสดงที่จะมารับบทเป็นซูเปอร์แมนคลาร์กเคนและลุยส์เลนให้กับ Superman Legacy ของเจมส์กันใน ดี ซี Universe นั่นก็คือ สอง คนนี้ครับ นักแสดงที่จะมารับบทเป็นซูเปอร์แมนก็คือ david corenswet นะฮะ david corenswet เนี่ยมาจากสายซีรีส์นะครับ อายุปัจจุบัน ยี่สิบเก้า ปีครับ ปัจจุบัน ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ตามมาด้วย rachel brosnahan นะครับ rachel brosnahan เนี่ย เจ้าบทบาทครับ ยอดฝีมืออีกหนึ่งคนนะครับ เล่น The Marvelous Miss Maisel มาเป็นซีรีส์นะครับ แล้วก็ได้ทั้งเอมมี่ได้ทั้ง Golden Globe นะครับ rachel brosnahan เนี่ยจะมารับบทเป็นลุยส์เลนครับ กลับไปที่ david corenswet นะฮะ david corenswet เนี่ยเป็นนักแสดงที่มารับบทซูเปอร์แมนหรือว่าคลาร์กเคนเนี่ยโดยผ่านด่านการออดิชั่นที่สุดท้าย finalist มีทั้งหมด หก คนนะครับ เรา เราเคยเอามาเล่าทีนึงละว่า finalist มีใครบ้างซึ่งสุดท้ายก็เป็นไปตามโผนะครับ ต้องบอกว่าข่าวลือที่เคยลือว่า rachel brosnahan จะมาเป็นลุยส์เลนก็สุดท้ายก็กลายเป็นจริงนะครับ แล้วก็ david corenswet ที่เคยหลุดออกมาว่ามีชื่อไป casting เนี่ยก็กลายเป็นจริงเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นการยืนยันอย่างอีกอย่างหนึ่งครับ การประกาศชื่อนักแสดงของ Superman Legacy ซึ่งเดี๋ยวจะทยอยตามมานะ ทั้ง Lex Luthor แล้วก็ The Authority ที่จะปรากฏตัวอยู่ในหนังเรื่อง Superman Legacy เนี่ย เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยตามมานะ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือ พอเราได้เห็นพระนางของ DCU นะครับ ผมว่ามันน่าจะทำให้ภาพของ ดี ซี Universe ของเจมส์กันเนี่ย ชัดเจนขึ้นอีกระดับหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดก็คือ การประกาศชื่อนักแสดงซูเปอร์แมนคนใหม่ คือการปิดฉากลงอย่างเป็นทางการของ ดี ซี Extended Universe ครับ ตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่า เมื่อมันปิดฉากอย่างเป็นทางการแบบนี้เนี่ย อนาคตของหนังสองเรื่องที่เหลือที่ถึงแม้ว่าจะโปรโมทไปแล้ว ไม่ค่อยปลอดภัยครับ เดี๋ยวทำไมไม่ปลอดภัยเดี๋ยวมาคุยกันนะอ้าวกลับไปที่ Superman Legacy ครับ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ นี่นี่นี่ผมชอบรูปนี้ สวยมากเลย Rachel Brosnahan อันนี้เล่น uh, The Marvelous Miss Maisel นะฮะ เอ่อ ตัวหนังเรื่อง Superman Legacy เนี่ย ต้องบอกว่ามีการวางแผนเอาไว้น่าสนใจครับพล็อตยังไม่มีการเปิดออกมาอย่างเป็นทางการนะ แต่เท่าที่เปิดออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเท่าที่มีการเปิดเผยมาจากเจมส์กันเนี่ย จะมีทั้งเรื่องของสังคม แล้วก็เรื่องของการเมือง ประเด็นก็คืออะไรรู้ไหมครับ ประเด็นก็คือเขาบอกว่าเขาจะเล่าเรื่องราวของซูเปอร์แมน ที่เดินทางมายังโลก คนก็จะโอ้ Origin of Superman อีกแล้วน่าเบื่อจัง ไม่น่าเบื่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคราวนี้จะเปลี่ยน ให้โลกที่ซูเปอร์แมนมาเยือนเนี่ย เป็นโลกที่รู้อยู่แล้วว่ามีซูเปอร์ฮีโร่มีอยู่จริง มีกลุ่ม The Authority อยู่แบบเนี้ย ดังนั้น ไอไอไอ ไอที่เหลือๆอยู่เนี่ยก็อาจจะยังอยู่นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เท่าที่รู้นะครับซูเปอร์แมนตอนนี้เนี่ย ที่เขาเร่งเขาเร่ง casting มาให้มันเรียบร้อยเนี่ยประเด็นหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการเร่งเพื่อที่จะถ่ายทำให้เสร็จอะไรนะครับ คือหนังเนี่ยน่าจะเปิดกล้องต้นต้นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วครับแล้วก็เสร็จจริงๆก็คือ สองพันยี่สิบห้า ฉายโรงนะครับ ประเด็นที่เขาบอกว่า DCU ทาง Warner Brothers เนี่ยตัดสินใจ casting แล้วก็ประกาศ casting อย่างรวดเร็วเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนฮะตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย ทาง Screen Actor Guild นะครับกับ AFTRA เนี่ยเขากำลังประกาศจะ strike ตาม ดับเบิลยู จี เอ ครับ ตาม สมาคมผู้เขียนบทอันนี้เป็นสมาคมนักแสดง สมาชิกในสมาคม หกหมื่นห้าพัน คน ลงชื่อกันมาแล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ว่า strike เอาด้วย ดังนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่ง phase ครับถ้านักแสดง strike อีกทีนี้ก็จะทำงานยากกันไปใหญ่เลย นี่เป็นหนึ่งเหตุผลว่า ทำไม DCU ถึงต้อง ต้องรีบประกาศ cast นะครับต้องรีบประกาศ cast ว่าใครเป็นซูเปอร์แมนใครเป็นลุยส์เลนจะได้ทำงานต่อแผนกอื่นจะได้ทำงานต่อได้แล้วเดี๋ยวก็คงจะ cast คนอื่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนั่นคือความคืบหน้าล่าสุดของ Superman Legacy จากเจมส์กันครับงานของเจมส์กันไม่หมดแค่นั้นครับอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือ Suicide Squad The Suicide Squad เนี่ยมันสนุกใช่ไหมทุกคนก็รู้สึกว่าแบบเป็นโปรเจกต์ที่สนุกมากแล้วก็เป็นการล้างคำสาปของไอทีมมหาปลัยเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่าภาคหนึ่งมันไม่สนุกแต่พอเจมส์กันทำแล้วมันโอ้โหบันเทิงมากๆเลยคนก็เลยถามต่อครับว่า ลืม Suicide Squad หนึ่งไปเลยนะ The Suicide Squad ของเจมส์กันเนี่ยจะมีภาคสองไหม เจมส์กันตอบแบบนี้ครับแกบอกว่าเดี๋ยวดู Waller ก่อน Waller นี่คือซีรีส์ในซีรีส์ชุด Waller เนี่ยที่จะนำโดยตัวละคร Amanda Waller ของ Viola Davis เนี่ย เราจะได้เห็นตัวละครที่ตามเธอมาจาก Peacemaker หลายๆตัวละคร อันนั้นน่ะคือเป้าหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้แต่ถ้าคุณถามถึง Suicide Squad ภาคใหม่เนี่ยถามตอนนี้นะคำตอบก็คือ ไม่มีทางครับยังไม่อยู่ในโปรเจกต์เลยแม้แต่น้อยครับ อ้าวกลับมาที่เรื่องของ The Flash เมื่อกี้ทิ้งท้ายเอาไว้นิดหนึ่งว่า The Flash ได้รายได้ไม่ค่อยดีอาจจะส่งปัญหาต่อหนัง ดี ซี ที่กำลังจะเข้าฉาย ในอนาคตอีกสองเรื่อง นั่นก็คือ Aquaman and the Lost Kingdom แล้วก็ Blue Beetle จะส่งผลถึง Blue Beetle กับ Aquaman and the Lost Kingdom ยังไงอันนี้เป็นคำเป็น เป็นไอเดียฮะเป็นไอเดียเป็นการวิจารณ์จากเขาเรียกว่า Box Office Expert นะ Box Office Analytic นักวิเคราะห์ Box Office คุณลุยส์เฟอร์นันโดนะฮะลุยส์เฟอร์นันโดนักวิเคราะห์ Box Office เนี่ยเขาบอกว่า รายได้ของ The Flash ตอนนี้นะ ที่ไม่ดีมากๆเนี่ย มันไม่ดีมากจนเกินไป คำว่าไม่ดีมากจนเกินไปคืออะไร รายได้ The Flash เนี่ยได้อย่างที่เราได้เห็นตัวเลขไปนะครับ The Flash ปัจจุบันรายได้ The Flash นะครับอยู่ที่เอ่อ Domestic Open ห้าสิบห้า นะครับเอ่อรวม Worldwide อยู่ที่ สองร้อยสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ เขาบอกว่าขาดทุนย่อยยับครับ แล้วมันจะมีปัญหายังไงกับภาพรวม มันมีปัญหาแบบนี้ครับ เพราะว่านักวิเคราะห์ Box Office เขามองว่า ถ้า The Flash ได้รายได้แค่นี้นะ เผลอๆ ไม่ฉายจะดีกว่า คำว่าไม่ฉายจะดีกว่าคืออะไร ไม่ฉายจะดีกว่าก็คือเหมือน Batgirl นะครับ ก็คือไม่ถอดทิ้งก็พุ่งไปที่สตรีมมิ่งเลยดีกว่า เพราะว่า The Flash ได้รายได้ สองร้อย ทุนสร้าง สองร้อย นะครับ ไม่ใช่แค่ทุนสร้าง สองร้อย นะ ค่าการตลาดมีรายงานว่าประชาสัมพันธ์ทั้งหมดของ The Flash ใช้ไปอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ดังนั้นเงินที่ Warner Brothers ต้องจกออกมาจากกระเป๋าเนี่ย ใช้จ่ายไปกับ The Flash เนี่ยไม่ต่ำกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้าน ถ้าไม่ฉายก็ตัดงบโปรโมททิ้งได้ประหยัดไปเกือบ สองร้อย ล้าน เขามองแบบนี้ครับ เขามองว่าถ้ามันเป็นของฉายทิ้งนะ แล้วฉายไปคนไม่ดู ไม่ฉายเลยอาจจะมีผลดีกับ Warner Brothers มากกว่า ถ้ารีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมยอมขาดทุนค่า production แบบอ่ะทิ้งก็ทิ้งเนี่ย แต่ The Flash อาจจะดีหน่อยก็เอาไปฉายสตรีมมิ่งก็ได้ ไม่ฉายโรงเนี่ย อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการตัดสินใจโปรโมทและฉายโรงแบบที่ The Flash เป็นไปในปัจจุบันครับ ดังนั้นถ้า The Flash ซึ่งเป็นเป็นเหมือนกับฟอสซิลที่หลงเหลืออยู่ของ ดี ซี Extended Universe เนี่ย มัน perform ไม่ได้เลยเนี่ย รายได้มัน สองร้อย กว่าเนี่ย Warner Brothers ต้องวิเคราะห์มาก ๆ ครับ ว่าสุดท้ายแล้วจะเอายังไงกับอีก สอง เรื่องที่เหลืออยู่ของ ดี ซี Extended Universe ทั้ง Aquaman and the Lost Kingdom แล้วก็ Blue Beetle ถึงแม้ว่า Blue Beetle จะเป็นโปรเจกต์ที่เจมส์กันบอกว่า เอ้ย อันนี้อยู่ใน DCU อันนี้เปิดมาเป็น DCU เลย เป็นอันแรกที่เขาไปมีส่วนร่วมเลย แต่มันก็ยังติดว่ามันภาพในการโปรโมทที่เริ่มมาตั้งแต่ต้นนะครับ มันก็ยังดูติดผูกติดอยู่กับ ดี ซี Extended Universe อะดังนั้น ถ้าเขาไปพิจารณาแล้วว่า The Flash ไม่ได้ตังค์เพราะว่าเหตุผลหนึ่งคือการที่ DCU คนไม่สนใจแล้วเนี่ย Aquaman อาจจะโดนไถไปลงสตรีมมิ่งเลยทีเดียวนะฮะมาไม่ไม่มาสิ้นเปลืองกับการฉายโรงนะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเรื่องเหล่านี้มันจะส่งปัญหาใหญ่โตขนาดนั้นหรือไม่นะครับ อ่ะ นั่นเป็นเรื่องราวของ The Flash นะครับ